ครับ สวัสดีครับผม ใครไม่รู้จักมันเหลี่ยมหรือมันเสาผมผมพามาดูครับผม มานะครับ ตามมาครับ ตามมาดูครับนี่ครับโอ้ยาวครับผมเนี่ย นี่ครับผม ดูความยาวครับผม ยาวเป็นวาเลยนะครับผมนี่ เออไม่ใช่เล่นๆนะครับ ไม่ใช่มาพูดเล่นนะ ไม่ใช่มาพูดเอาคอนเทนต์นะครับผม นี่ครับ ที่มันมีลักษณะแบบนี้ที่เขาเรียกว่ามันเสาก็เพราะอย่างนี้แหละครับ มันตรงลงไปแล้วครับผม ตรงลงไปในดินครับ นี่ครับ เหมือนกับเสาใหญ่ครับผมนี่ครับ เห็นไหม อันนี้เท่าแขนนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใหญ่มากครับผม เท่าแขนเลยครับผมเนี่ย นี่ครับ อันนี้ยังไม่สุดนะครับนี่ผมมันลึกมากครับ ลึกเป็นวาครับ มันขุดไม่ได้ครับ มันก็เลยหักไปครับนี่ครับนี่ดูนะครับหักไปเยอะเท่าไหร่ครับดูสิครับนี่ นี่ครับ ของแท้เลยครับ <laughs> นี่ครับ เนี่ยมันเสามันเหลี่ยมของแท้ครับผม ใครไม่รู้ก็ ดูไว้ครับผม ไปหาขุดได้อร่อยครับ
สวัสดีครับ
อืม ลูกชายครับผมเนี่ยเตรียมตัวไปโรงเรียนนะครับ กินข้าว นี่ครับพาดูมันเสาวันนี้ไปขุดอีกครับผม
มัน มันมันเสา
อืม มันเสาลูก
มันเสา
อือหือมันเสา
มันเสา
นี่ครับ โอ้ใหญ่มากครับผม เดี๋ยววันนี้ไปขุดอีกครับ
มันเสา
มีหลายเครืออยู่ครับผม
มันเหลา นี่ด้วยกับ
นี่ครับ
มันเล็ก
อันนี้มันหักมันขาดครับผม
มันเล็ก
แต่อันนี้ก็ฝังอยู่ในดินครับ นี่ครับข้างในดินครับผมนี่ขุดไม่ได้มันลึกเกินครับผม เออสุดความสามารถครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ไปตามต่อครับผม
เดี๋ยววันนี้ไปตามต่อนะ
อ่าวันนี้ไปตามต่อลูก
เดี๋ยววันนี้